เออเลยบ่ได้ห้องไหน
ห้องน้ำน้อยแน่ก็ย่ามันดอกห้องน้ำเนาะ
อืม ห้องน้ำบัวตัวใหญ่มันก็ได้ห้องน้ำคนนี้แหละ มันก็ไม่ใหญ่
เพิ่นครัวนี่เพื่อเฮา เก็บนั่นเนาะหม้อแห้งแตกกระโปเนาะ
แม่นเพื่อไว้สวยไว้รวงไว้ ก็จำนัวเลย อะไร
เฮ็ดคนละนั่นพี่น้องเนาะเฮ็ดคนละเทื่อเพราะว่าตัวหนึ่งนี่มันสิสูงกว่าเพราะว่าเวลา น้ำเถาะน้ำอยู่ห้องน้ำนะบ่อยากให้มันไหลขึ้นมาเด้พี่น้องบ่อยากให้มันลุ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามาตอน ช่วงนี้ก็เปิดเทแล้วแล้วห้องหนึง มามาอัปเดตเบิ่งว่ามันงามส่ำใดนะ เพิ่นเทแล้วแล้วพี่น้องห้องหนึงเนาะเพิ่นก็ แต่งหน้าแต่งตามัน อ่าที่เถอะพี่น้องเอ้ยที่เฮามากำกับนำกับบ่แม่นว่าเฮาจุกจิกจู้จี้หยังเด้อพี่น้องเนาะเฮามาถ่ายทำเฮาก็ต้องบอกต้องหยัง ใครกว่าเฮาสิ เวลาเราเฮ็ดผิดพลาดแล้วเฮาสิบอกให้เราแก้นะมันสิยากพี่น้องมีแต่ว่าเฮาแนะนำเราดีกว่าเนาะ เอาโอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ไปไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง ใครนี่ สร้างเฮามันออกลาย
น้ำ
แค่นี้แต่ช่างเฮามันออกน้ำลายเนาะคุณลุง ป้าแตวก็สู้อหลีพี่น้องเอ้ย เนาะป้าออดเนาะสบายดีป้าออดสบายดี
โดยจากสวัสดี
อ่าพี่เด้อ แล้วแล้วทางนี่ โอ้คักแล้วคักแล้ว คักแล้วพี่น้อง สองสอบครึ่งพอได้นี่ กวนนาสมควรอยู่พี่น้อง อืม อืม
ต้องก็ ต้องเลิกป้าปีนแล้วครับ
ป้าตีนแล้วเนาะ
ปีนี้แล้ว เอาเออครับ
ปกติมีกระบอก มีกระบอกที่สี่
อันนั้นหดเลยหดหดน้ำใส่ไป
เอาสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดมันเป็นผักพี่น้องเนาะ เป็นผักไว้เพื่อบ่ให้น้ำมันห้องน้ำอันนั้น แล้วก็สิเฮ็ดรู แล้วก็ คักแล้วตัวนี้เห็นไหมพี่น้อง ขึ้นตัวนี้ อืมคักคักคัก
เมื่อไรบอกเตียง
เฮือนสบายบ่
น้อยๆก่อน กวดก่อน
ป้าแต๋วก็เฮ็ดเป็นพี่น้องเนาะ นะ เฮ็ดเป็นเฉย ห้องครัวนี่กว้างอีหลีเนาะ
อืม
พวกเลยบ่ได้ห้องไหน
ห้องน้ำน้อยแน่ก็ย่ามันดอกห้องน้ำเนาะ
อืม ห้องน้ำบัวตัวใหญ่มันก็ได้ห้องน้ำตัวนี้แหละ มันก็ไม่ใหญ่เลย
เฮือนครัวนี่เพื่อเฮา เก็บนั่นเนาะหม้อแห้งแตกกระโปเนาะ
แม่นตัวไว้สวยไว้วงไว้ ก็จังนัวเลย อาจจะ
เฮ็ดคนละนั่นพี่น้องเนาะเฮ็ดคนละเทื่อเพราะว่าตัวหนึ่งนี่มันสิสูงกว่าเพราะว่าเวลา น้ำถอกน้ำอยู่ห้องน้ำนะบ่อยากให้มันไหลขึ้นมาเด้พี่น้องบ่อยากให้มันรวมกัน ความหมายแบบนี้พี่น้องเนาะ อยากให้มันรวมกันก็เลยนะ สองเท่าสู้อีหลีเนาะ
สู้ชีวิตเนาะ
แม่น
สู้ชีวิตดี
มาสู่อยู่ที่ไม่ได้นี่เด้อ สูหลาย
ชีวิตแล้ว สวย
แดดก็สู้พี่น้องสองเท่า ก็ออดแล้วก็ซอยเต็มที่พี่น้องเนาะ คักแล้วเนาะบ่เนาะ
ครับครับ
คักแล้วบัดนี้
เห็นว่านางสบาย
แม่นอยู่เฮือนน่ะ เดี๋ยวพี่น้อง คอนมันก็สุดยาวเด้ อันนี้ก็ ปูนตัวนี้มันก็แห้งไวเติบอยู่แล้วนี่ สมัครเลย จ่ายให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเทแล้วมันสิงามบ่เพิ่นว่าก็งามอยู่แล้วคันเทเนาะพี่น้อง บ่ดีจนสิปากบ่ได้แล้วหิวข้าว
พอบ่
นี่วะ
เอาอีก
คือและอุปกรณ์
ปูนมันหลาย
เออ
แม่นปูนหลายใช่
ต้องรอ
บ่บ่เพื่อนนั่น
ต้องให้เชื่ออะไรเสือ
จะงานแล้ว
ใส่เหล้ามันแล้วไว้
ย่างไว้ย่างไว้
นี่นะ
นั่นเลยครับว่า มันง่ายได้ยากมันยากได้ง่าย
เอาเครื่องเครื่องถึงโยกให้แน่นี่เป็นสิบชาติ
มีหินบ่พอเพิ่นเลยเลยใช้นั่นอีกนะ
เติมย่าง
ใช่ใช่
พอบ่ พอพ่อได้
ใช่ ยังถึงรู้มันอยู่ แต่ยังมีหมออยู่
บ้านอาบอาบแดด เบิ่งเบิ่ง
ข้างข้างทั้งหมด
สิบสอง
เอาพอก่อน กดไปเนาะ อ๋ออ๋อ อ๋อ
มันชนเรา ยับออก ใช่บ่ได้
บ่ได้เอาอันต้นใหม่กันเลย
กันนะ นับไหน
เย้ใหม่เบาจัง
นี่เขา
ที่ว่าเจ็ดห้าเนี่ยนะ พอดีลูกเพิ่นถาม ญาติ จึงขอกับเครื่องหาอาจารย์ ไปหาอาจารย์เมื่อไรก็พอจะได้ไป เงินนี่แหละอาจารย์เอ้ย
อยู่เห็นสว่าง
น้ำบ่
น้ำนะ ยังก็ไม่เลยนะ
อือหือ
ยังก็ไม่เลยเนาะ กว่านะ
เพื่อนน้องทีจิตจิตสังคำตกกันเลย โอเคเลย
แล้วแล้วบาทนี่พี่น้องเนาะแล้วเบิดสองอันละ อ่าแต่เบาลีสิได้ขอตัวกลับก่อนนะบาทนี่พี่น้อง อ่าสิเถอะ อ่า เดี๋ยวขอตัวกลับก่อน งามบ่ปะออด
งามงาม
งามแล้วเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยวจูลี่เพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นว่าคักอยู่ดอกเพิ่นว่าคอยเฮ็ดไปหั่นละ พอเฒ่าไม่เฒ่ากัน แล้วก็เฒ่าแก่ในโฮมแล้วเรายังสู้งานอยู่เนาะ
โดย
เจ้าก็ซอยเพิ่นอยู่เจ้าก็ได้คอยเห็นอยู่เนาะ
โดย
อืมบาดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเนาะ บ่าวลีสิได้ขอตัวก่อนกลับก่อนเด้อปอนเด้อ
โดย
โอ้ยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
บ่อยากปากปานใดพี่น้องบ่าวลีเมื่อยแห้งมานี่
<laughs>
<laughs> เมื่อก่อนบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ
ไปลุยเข่าต่อบ่
อ่าทีเด้อ